กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในและต่างประเทศบ่าวตูนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวตูน channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวตูนมื้อนี้บ่าวตูนเปิดคลิปมานี่ก็อยู่ทางบ้านสาวแพงไม่ห้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็อาจสิรู้จักกันดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พอเติมมามื้อนี้ก็จังแม่นฮ้อน อบอ้าวดีพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนสิตกบ่เนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสาวแพงสิอยู่บ่บาทนี่พี่น้องเอ้ย มาก็เห็นแต่เฮือนห้างที่ได้อันนี้ มวนไปลำให้ลำหน้าไปจักพี่น้องเอ้ย ทางมาตูนท้ายช่วงนั้นก็ตั้งสาวแพงเพิ่นก็ยัง ลำให้ลำหน้าก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงมาตูนมากับอาจารย์ลาวเพิ่นมื้อนั้นก็ได้ มารอบนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้พ้อเพิ่นหรือบ่ หรือว่าไปลำให้ลำหน้าเพจเวียกไปจักเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสาวแพงเพิ่นสิอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ย มาตูนกับสิพาไปหาสาวแพงอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย เด้บันไดไกลอยู่พี่น้องอยู่น่าสิอยู่อยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้อเด้อ น่าจะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอ้าบ้านเพิ่นนี่ขึ้นบ้านศรีวิไลบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บ้านศรีวิไล หน่วยที่สิบเอ็ดเฮือนเลขที่ หนึ่ง สี่ห้าพี่น้องเอ้ย อ่าไปพี่น้อง สงสัยน่าสิอยู่ทั้งพี่ละ โอ้ โอ้หลังนี้เลี้ยวบ่เนาะเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย มาหาสาวแพง อีกครั้งหนึ่งว่าป้าอยู่พี่บ่ใช่น่ะนี่ นึกว่าอยู่ใส่ได้นี่บ่บ่อยอัน อันนั้นอยู่เนาะโอ้ลมอยู่โดยสำบายดีเอาสำบายดีแล้วสาวแพง
สวัสดี
โดยใช้อันบักหลาไปใช้น่ะ
นอนแหละ
นอนเด้
โดย
ลืมเอา
บ่เห็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
นอนในเรือนนั่นแหละนอนหลับ
อ๋อตัวว่าซื้ออุด อ่าซื้อดิโลมาผากทั้งน้องหยังก็
น้องแพง
น้องหยัง
โอเค
บ่นะอันลูกเจ้าน่ะแม่
ไป ผู้ใดผู้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายน่ะ
นอนใจผล
น้องชายพล
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ อ่า
นอนรับแล้ว
เพื่อนกับหน้าอันเดียวกัน
มาแล้วอยู่หน้าเพื่อนอยู่หน้า
เพิ่นบ่ได้ไก่บ่ บ่
อ๋อ
หนึ่งอย่างเข้ามาขี่รถมานี่
อืม
อ๋อ
หอด
เปิดกล้องใส่เสาไป
โอเค เนาะ
นั่งวนไปวนมาเมื่อกี้นี่มันนั่น ย้อนแสงแน่พี่น้องเลย
ว่า บ่แม่นแมวข่อยได้
เออเจ้าถิ่นเด้นี่
อ๋อบ่ได้แม่นบ่
เจ้าถิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
บ่
อ๋อเจ้าถิ่นเจ้า
แมวแมวในเฮือนอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้เลี้ยง
บ่
ของ
อ๋อ
แมวอันนั้นพันแม่เพิ่น
มันมาดิ้นบ่
อันนี้น่ะเพื่อนเจ้าบ่ตัวนี้น่ะ
เลี้ยง โดย
อ๋อโดยโดย
อืม
หากะเฮ็ดบ่
เฮ็ดแต่ สี่ห้าเดือนผ่านมาเลยแหละ
สี่ห้าเดือนผ่านมาอืมก็หาก็แสดงว่าหากะเฮ็ดเพราะว่ามันยังใหม่อยู่
แต่เขาเบานำมาสัมภาษณ์ แต่เขาเบาเตียงเขามาสัมภาษณ์แล้วว่าหลายเดือนเลยล่ะ
อ๋อ โดยโดย
สิเข้าปีแล้วจ้ะ
อ่าทางเขาบ่ติทางเขาบ่เตียงบ่อันเป็นซอย
บ่ฮอดดอกนะฮะเกณฑ์ นี่
ทางใดซอยจ้ะ
ทางกับผู้ก็บอกเลิกหั่นแหละสอยแต่ฮะ
อ๋อผู้บ่าวอันที่ว่าบอกเลิกเจ้าหั่น
อืม
โดย
อ๋อ ว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ แล้วว่าบอกเลิก
อืม
อ่า
ก็หมดปัจจัยละลาย
อ่าตอนนี้คือว่า เป็นอะไรจากคนคุยปัจจุบันนี่ผู้ชื่อโรจิร่างหั่น
อืมก็คุยไปแบบนั้นแหละ
ก็คุยไปอยู่
โดย
อ่าหากแต่ว่ายังบ่ได้อัน จริงจังปานใดบ่คือว่าแนวใด
จักเด้อบ่บ่ฮู้ว่าจริงจังบ่จริงบ่ยังบ่จักแล้วเถาะก็คุยไปเพิ่นเขาโทรมาเล่นก็คุยเถาะ
เอ้า ยันวะ อ่าเพิ่นนั่น
เออ
ชื่อรถชื่อร่างให้เพิ่นเว้ากับเฮาว่าแนวใดซะ
อืมเพิ่น
ก็โอเคอยู่บ่
เพิ่นก็ว่าว่าสิมาจะบ่ฮู้ว่ายามใดบ่จักอันนี้เพิ่นบ่ได้บอกชุดว่าสิมายามใดเนาะ
อืม หากเปิดกล้องเปิดหยังวิดีโอคอลหากันอยู่บ่
บ่บ่ได้เปิด
อ๋อบ่ได้เคยเปิดกล้อง
คุยกันซื่อ โดย
หากแต่ว่าคุยกันนะชื่อ
โดย
อ๋อโดยโดยอ่าบ่ได้เปิดกล้องแต่ว่าคุยกันนะชื่อเจ้านี่ก็ยังบ่ได้เคยเห็นหน้าเพิ่น
บ่ เห็นเทื่อเดียวหนึ่งนะเห็นเทื่อเดียวช่องเทื่อ <laughs> จะบ่ได้เห็นดุปานนั้น
เอ้าก็เปิดกล้องแล้วคำเห็นน่ะ
อ้าวเปิดเขาเขาก็เปิดเขาเดียวเนาะเปิดเขาก็ปิดไว้เนาะที่เห็นนะ
อ่าบ่จื้อบ่
อืมเห็นบ่คักเห็นบ่ชัดก็แม่น
เออโอ้ยแบบว่าเพิ่นอายผู้ชาวบ่เนาะ
บ่จักแล้วเนาะจักอายจักมาไปอยู่
อืม
ว่าต่างก็สิเว้าง่ายๆก็
อ๋อ
ต่างคนต่างเห็นแล้วล่ะแต่ว่า เห็นแตะลน
อืม
ฟังเว้านี่นะบ่เวียงไง
อืมบ่บ่ได้เห็นดุปานนั้น
โทรโทรลมนี่ก็สิโทรลมแบบ
โทษลบแบบว่าบ่เห็นหน้ากันหั่นน่ะ
อ่าแบบบ่ได้เปิดวิดีโอคอลจังซี่นะบ่เวียงไงเนาะ
เออ ก็บ่จักแล้วเขา
ก็ลม
หารูป
สิเห็น
ลม
หารูปนี่เพิ่นส่ง
ใน
คุยกัน
ให้เบิ่งอยู่บ่รูปน่ะ
บ่บ่เคยชงรูปเพราะรูป
อื ม
อ๋อ
เลย
โดยโดย
โดย
เขาว่าสิเห็นก็เห็นใน YouTube หั่นแหละอ้าวเคยว่าเห็นตอนก่อนก็
บ่ อื
บ่เคย
ม
คุยห่างก็คุยกันก็ประมาณได้ทิศปลายน่ะ
บ่
โดยโดย
เพิ่นก็บ่ค่อยได้เปิดกล้องเนาะคุยแบบบ่เปิดกล้องเลยบ่เห็นหน้ากันคุยไปเรื่อยๆไปซั่นน่ะโทรมาก็คุย
อืม โดยโดย
แล้วได้ลำให้ลำหน้าน่ะ
อืม
ยัง
ยังอยู่
โดย
ยังช่วงใดน่ะ
<laughs> ยังบนหลุมมาได้ชองไห้อ่ะกับ
ลุ่มช่วงให้
ไห้ตะกร้ากับ
มันบ่มีน้ำบ่
บนกะห้องอ่ะ บ่
จักลักลุ่มเอา
อ๋อ
โดย
ฝนบ่ได้ตกบ่ทางนี้เมื่อวานนี่
เฮ็ด
บ่
เฮ็ดคือกันกับมื้อนั้นบ่
อืม
โดย
ใส่ป๊อมื้อนั้นเพื่ออะไรไข่ย่อยออกบ่เวียงไง
ชัก ชัก
บ่
สาวแพงเราเฮ็ดมาป้อนไว้เด้เพิ่นป้อนน่ะบ่เวียง
ชัก โดย ชักเอาคือเก่าหั่นแหละชักเอาไปเรื่อย
โอ้สุดยอดเด้
โดย
เออแต่ว่ากำหน้าแล้วนี่ถ้าว่าแบบอ่าแปลงรถไถใหญ่ลันแปลงเป็นให้เป็นคันจับเจือก็น้ำก็น่าสิอยู่อยู่บ่เวียงไง
เอออยู่อยู่จำ
โดย
อืมเพราะว่าอันนี้ผัดแล้วผัด
ได้ มีเงินมันบ่มีเงินนั่นแหล้ว
อันนั้นเอาเชื่อนะน้ำเลยบ่ค่อยบ่ค่อยอยู่บัดนี้ก็ได้
จับ
โดย
ได้ลำหน้าพง
ลำนาพงคู่ปี
อันนะ อืม
ปีกายได้ได้สิมา
อ๋อแต่ละปีก็มีแต่ว่าลำพงคูปี
โดย
อ่าบ่ค่อยได้ดำน้ำเนาะ
บ่
บัดยามฝนตกครึ้มแบบคักๆนี่ก็น้ำค้างอยู่บ่
ไหลไปเบิด
ใกล้เบิดน้ำก็บ่
อ่าเพราะว่า
อ๋อ
มีมันโนนเด้นาโนน
บ่น่านะมันจะบ่ได้เข้าเนาะ
แม่นเพราะเพราะว่า
อ่ามัน
ปีกายเลยก็ได้สิบห้าสอบไปเฉยเลยอะ
มันแบบ ไถไปซื่อนะบ่เวียงแต่ก็พอได้ปักเข้าใส่ซื่อนะ
โดย
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดเป็นไร่เป็นคันน้ำก็
โดย
เขาว่าสิเฮ็ดเป็นไร่ใหญ่เลี้ยวก็สิมีอยู่น้ำสิค้างอยู่แต่ว่ามันบ่มีเงินนี่แหละเนาะเลยบ่ได้ปรับอีหยังปะปล่อยเลย
น่าสิอยู่อยู่ มีเพราะว่ามันก็ อืม เลย
โดย
มีเงินก็มีแต่ว่ามีเงินก็ซื้อข้าวกินตลอดนะ
อืม
โดย
เพราะว่าเอื้อยไปหาเงินอยู่เวียงจันทน์ก็มีแต่ว่าฝากก็มีซื้อข้าวแล้วสอบสองสอบก็หมดเนาะ
อืม
อ๋อ
เพิ่นก็เลี้ยงลูกเพิ่นนำเนาะ
ลูกเพิ่นก็อยู่นำเจ้า
โดย ลูกเพิ่นอยู่นำน้องคนหนึ่งแล้วก็อยู่นำมันนั้น
อืม
แม่ย่าเขาคนหนึ่งผู้ชายกับผู้หญิงคือกันนะคะ
อ่ะอัน อ่ะเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์พุ้น
โดย
เจ้าเคยไปเฮ็ดอยู่บ่จัน
เคยไปช่องเถื่อ
อืมเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่น
เคยไป งานบ้าน
งานบ้าน
โดย
อ๋อได้เดือนหนึ่งเท่าไรไปเฮ็ดอยู่
เดือนหนึ่งแปดแสนกับให้ไปช่องเดือนแล้วก็มาไม่ได้ไปเหิง
อ๋อ เฮ็ดหยังคือบ่ไปเถอะ
<laughs> ไม่อยากไปเขาโทร
ขึ้นฮอดลูกบ่
มาช่วงก็นั่นเอื้อยเฮ็ดดองในเฮือนแล้วก็บ่ได้มาเลยบ่ได้ลง
อ๋อ
มา
ไปเลย
มาช่วยเวียก
โดย
แต่ก็ได้บ่ได้ขึ้นไปเลยบัดนี้
บ่
ไทยนี่เคยไปอยู่บ่ไทย
อืม
บ่บ่เคยไป
ไทยยังบ่เคยไปเทื่อ
บ่
อ๋อสมมุติว่าอันเอ้าสมมุติว่าผู้บ่าวเพิ่นให้ไปอยู่นำมันหยังได้ซะ
บ่กล้า <laughs> ผู้บ่าวพาไปก็บ่ไปบ่ตัดปฏิเสธบ่บ่ไป <laughs> อยู่ในเฮือนนี่แหละ
อ๋อหากเคยเว้ากันอยู่บ่ว่าเพิ่นเว้าว่าให้อัน
โดย ก็เคยเว้าอยู่เคยถามมาอยู่เพิ่นว่าสิไปบ่ก็สิลงไปเอาบ่เนาะว่า
อื
บ่ไป
ม
บ่ไปขอแล้วบ่บ่ไป
เอ้าสร้างเป็นแท้บัด
ย้าน บ่ไปแล้วบ่กล้าไปบ่เคยไปเลย
จักว่าแบบนี้ไปจักอันเพิ่นจังบอกเลิกว่ายันบ่กล้าไปอยู่นำเพิ่น
อืมก็ย้านแล้วบอกเลิกก็ให้มันเลิกไปซะ
โอ้
ก็ให้เพิ่นหาคนใหม่ไปซะเอ้า
โหดได้เจ้าแพงนี่ เออ
ยังได้เพิ่นบอกเลิกกันได้จ้ะ
โอ้
อีกอย่างก็เพิ่นก็บอก <laughs> บอกเลิกก็ให้เพิ่นเลิกให้เพิ่นหาคนใหม่คนใดที่ว่าอยากลงไปหา
อืม
คนไหนที่ว่าพร้อม
เพิ่นก็
อืม
ไปอยู่นำเพิ่นเนาะ
เออก็ไปบ่นอกบ่ว่า
อ๋อ
เพราะว่าตั้งเจ้าแพงนี่จังใดก็ยืนยันคำเดียวว่าบ่ไป
หยังอืม บ่ไป บ่ไปคำเดียวคือเก่าพุ่นแหละ
อยู่
อืม
บ่ไป
บ้านอยู่ช่องเฮา
โดยอยู่เลี้ยงลูกในเฮือนนี่แหละ
อื มโดย
เลยเลยเลย
ถ้าเขามาชูบ่ก็มีคนมาก็มาชูมาขอก็เอาเนาะ
พี่น้องเอ้ย อืม
อ๋อคำว่ามีคนแบบว่าพร้อมที่ว่ามาสู่มาขอเจ้าหาคำว่ามาอยู่บ้านนี่นะแม่นเอา
เด้อ โดยโดย
คำไปทางอื่นนี่แม่นบ่เอา
<laughs> บ่ไปแล้วเขา
อ๋
อืม
นอกจากฝั่งลาวกับฝั่งไทยแล้วบ่ไปบ่กลับพ่อ
อ ถ้าพัง
อืม
แม่บ่ให้ไปเลย
ลาวก็ ถ้าพังลาวนี่คำว่าถ้าว่าเอามือเฮือนเพิ่นนี่เจ้าสิเมื่อบ่
อ่า เมื่อเขาว่าแต่เขาว่า
อืม
อืม
ฟังเขาว่าคนลาวคือเฮานี่นะว่าจ้ะ
สิเว้าง่ายๆก็แบบมาอยู่บ้านเมืองเฮาเอง
โดย
อืม
ถ้าว่าไปฝั่งไทยเลย
อืมทางทางสาวแพงเพิ่นก็
พ่อแม่บ่ให้ไป
เป็น เป็นหยังจังบ่กล้าไปฟังไทย
บ่กล้าบ่เคยไป
ย้านหยังน่ะ ย้านหยัง
อ๋อบางเทื่อมัน
โดย ย่านลงทางเลยดอกบ่เคยไปโดย
ย้านหลงทาง
โอ้ย
สาวแพงย้านหลงทาง
อืม
บ่ว่าบ่หลง
บ่เคยไปเอ้า
โอ้ย
เจ้าเป็นหนังสืออยู่บ่
บ่เป็นบ่ได้แล้วเข้าบ่บ่ได้เข้าฮอดห้องมเนาะ
อืมบ่
ฮอดแต่ห้องปห้าซื่อ
อ๋อ อ่าก็แสดงว่าอัน
เป็นบ่ได้
ได้อยู่ซำน่ะเนาะ
พอได้
ก็ก็
อ่า
ก็ว่าอ่านได้อยู่ก็อ่านไปบะอ่าน
อืม
ลงไปมันอยู่พุ่นก็มันก็คือบ้านคือเมืองเฮานี่แหละ
บ่ฮู้แล้วเนาะเมืองใหญ่เขาเนาะไว้สิจักของเขา
จักหน่อยไปโดย ห่วย เพิ่นพาอันไปเที่ยวไปหยังไปนั่นโดด
อันเดี๋ยวไปแบบว่า <laughs> เดี๋ยวไปไปเข้าตัวไปอันนั้นคายไปยังบ่กล้าไปแบบแต่พ่อแม่ก็เลยบ่บ่ให้ไป
สิ สิตัวไปโอ้ยเจ้าก็เว้าปานหนังเนาะ
อ๋อมันเบิด
อ้าว
เออมัน
มัน
พ่อแม่บ่ให้ไปที่จะบ่
เบิดยกแล
อีกอ้ย่างก็
ว
อ่า
แบบว่าอีกอย่างก็บ่มีพี่น้องนำพี่น้องบ่มีพี่น้องไปเพราะคนทางฝั่งไทยเลยพ่อแม่บ่อยากให้ไปกับแม่
อืม ก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอก
คือว่าคือว่าตอนนี้นั่นพี่น้องไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่บ่ได้มี
บ่มีพอคนเลยมีแต่เอื้อยเวียงคนหนึ่งนั่นแหละไปเท่านั้น
อืม
อืม
คำ
บ่มีไผเลย
โดยโดยบ่น่านะ
สิเว้า
โดย
เพิ่นยังบ่ค่อยนิยมกันไป
บ่มีพี่น้อง
แม่น
ไทยเนาะ
ไปอยู่ฝั่งไทยก็เลยพ่อแม่บ่ให้ไปย้านเพิ่นตัวไปหนีไปหาเลยบ่กล้าไป
แม่น อื ม
อืมโดยโดย
เขาว่าสิไปก็ไปได้อยู่ดอกแต่บ่มีพี่น้องพี่น้องพาไปก็สิไปอยู่ดอกเนาะเขาว่าเอื้อย พาไปเวียงพาไปไทยหั้นนะเอื้อยว่าปีหน้าสิไปว่ะ
อืม
โดย
ไปบ่บ่เวียงสิพาไป
<laughs> ไปไทยไปไทย
แม่นไปอยู่บ่
<laughs> บัตรยังบ่ออกบ่แบบ
ฮะ เฮาสิพาไปนี่
เอื้อยว่าอันนั้นปีถ้าถ้าไปพร้อมเอื้อยปีหน้าว่ะ
บ่อืม
อ๋อเอื้อยเจ้าน่ะสิพาไปปีหน้านี่เฮ็ดวัดแดะ
โดย
อืม
ข้อยเฮ็ดเฮ็ดบัตรแล้วแต่บัตรข้อยยังบ่ออกข้อยเฮ็ด
อืมเฮ็
อ๋อหา
แล้วบัตร
ดเฮ็ด
แสดงว่าเจ้านี่ยังสิอยากไปอยู่เจ้า
โอ
ยังไป
อย่าเฝ้า
้
บ่ฮู้
บ่
ยาวไปแหละ
เจ้าเจ้าอย่าเฝ้าปฏิเสธนี่จักหน่อยเจ้าเคยไปเทื่อนึงแล้วนี่ที่แต่
เดี๋ยวมา บ่ข้อย
เออเจ้าสิย่าง
ข้อย
เออ
ข้อยบ่เคยไปแต่ว่าเอื้อยว่า
เอาบัตรบัตรเจ้าออกบัตรเอื้อยเจ้าสิพาไปนี่แหละ
เขาว่าอยากไป เอื้อยข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าปีหน้าเพิ่นเพิ่นสิลงไปไทยเนาะเพิ่นขึ้นไปไทยก็บ่จักปีหน้าเพิ่นว่า
อ่า อืม ก็พอดีแล้วให้อ่าอ้ายเพิ่นมารับเอาก็เพิ่นให้เพิ่นพาไปพามาเนาะบ่เวียงเนาะ
บ่ฮู้แล้วเนาะ
<laughs>
เอาโตลมกันเด้ก็
<laughs> จัก
เนย
ว่าผู้ผู้ผู้คุยนั่นล่ะ
จักอยู่แล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสิลมกันฮอดมื้อใดจักสิฮอดมื้อใดบ่จักเนาะ
อืม อ้าวเนาะคำ
ย้านเป็นคือว่าคนเก่าหั้นเนาะน้องก็บ่มั่นใจปานใดเนาะย้านว่าเป็นลมกัน
บ่ โอ้ยก็
แบบคนนั้น
ไปเฮิงแล้วแบบบอกเลิกบอกหยังหั้นน่ะ
คนเก่าแต่กี้นั่น คนเก่าแต่กี้น่ะเพิ่นจักอยู่บ่ว่าเจ้ามีลูกมีหยัง
ก็บ่ได้ไปอยู่ดีหั้นแหละ รู้จัก
เพิ่นก็ฮู้อยู่
เออคนคนใหม่นี่ก็ฮู้เนาะ
โดย โอ้
อืม
อืมโดย
น้องก็ว่าคุยกันอยู่ว่าน้องก็บอกว่าน้องมีลูกมีเต้าอะไรได้รับได้ก็รับรับบ่ได้แล้วก็อย่า
อืมอ่า
อ๋อเจ้าก็เว้าตรงๆอยู่เนาะ
โดย
อ่า
บ่ได้ปิดลับผู้
อืม ทาง
แม่น
ใดนะ
สาวแพงก็บ่ได้ตัวเนาะ
แม่นแม่น อ่า
ก็แล้วแต่ทางเพิ่นสิพิจารณาบัดนี้เนาะอ่าว่า
น้องว่า โดย แต่ว่าเพิ่นสิรับได้บ่หรือรับบ่ได้แล้วแต่ชุดแล้วแต่เพิ่นอัน
แม่น
โดยโดยโดย
แม่น
เขาว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังรับได้รับได้มันเลี้ยงได้จำนั้นก็
อืมรับได้ก็อ่าเอาเนาะ
ก็มาสู่ขอก็เอาว่าจ้ะ
อ่าพร้อมเนาะ
โดย
โดย
สินสอดเด้ซะ
<laughs> บ่จัก
<laughs> นะ
อืม
เออ
ยังบ่ฮู้นำพ่อนำแม่บ่
โดยยังบ่ฮู้นำพ่อแม่ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดบ่จักเด้อ
อืม ก็จะเอาเพลงได้เด้เนาะ
อืม
บ่แพงดอกเนาะ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าบ่อัน
อ่า
จำเฮาจะจะ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่าเจ้าอันเป็นชื่อรถไถให้เจ้าว่าข่อยไล่เป็นคารองเลยเพิ่นบ่ได้เว้า
บ่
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 บ่เพิ่นบ่ได้ว่าว่าไล่เขาดองต่างหากเพิ่นว่า
อืม
อ๋อคารองต่างหากแต่นี่
อ๋อ
โดย
นะน้ำใจเพิ่น
โดย
ถือว่าสุดยอดเด้อบ่เวียงเอ้ย
อ๋อ เนาะ
เอ้า
แล้วก็เพิ่นว่าต่างหากเนาะก็เว้าว่าต่างหากเนาะ
รถไถมูลค่านี่ มูลค่านี่บ่แม่นน้อยเด้เนาะเครื่อง
เพิ่นว่าเรื่องรถไถ
โดย
แสนเลยพี่น้องเอ้ย
เรื่องหยังเขาว่าอ้ายมาขออ้ายสิบ่ไล่เอาเรื่องรถไถเรื่อง
อืมก็
ชื่อสิอิหยังแม่สิซอยอิหยังก็อ้ายบ่ไล่อ้ายไล่ต่างหากมัน
อ๋อ
สินสอดนี่ต่างหาก
โดย
มาแบบโดยตรงเลย
ที่ซอยเป็นซอยเป็นหยังเพิ่นก็ซื้อให้เจ้านำเด้อ
โดย ซื้อแล้ว
อ๋อ
อื
สุด
ม
ซื้อ
ถือว่า
ยอดเลย
ซื้อรถไถก็ห้า
หนุ่มไทยคนนี้อยู่
เปย์สุด
หมื่นสี่แล้วก็
อ๋อ
ใจ
ๆเปย์เด้
ใจปั้มเนาะใจปั้ม
ใจปั้มใจปั้ม
แม่น เปย์น้องเพลงเฮง
ซื้อ ซื้อรถไถหันเท่าไหร่ว่าห้าหมื่นสี่แล้วไปซื้อที่
คักแน่ดิ โพนมึงก็จะ
อ๋อ
ซอยสามหมื่นสาม
โพน
อ๋อ
อ๋อ
รวมแล้วแปดหมื่นกว่า
เพราะว่ารวมทั้งชื่อกินชื่ออยู่ก็มันสิแสนปลายแล้ว
เป็นแสน
แสนปลายเลย
ทั้งหมดน่ะเนาะ
ถือว่าเรา
แสดงว่าบ่
โดย
สุดยอด
ธรรมดา อ่า
ถือว่าเราฮักก็ดีพี่น้อง
อ่าแม่น
แจ้ง
เอ้ยเนาะ
อ่า
เลยจ้ะ
ถ้าว่าเป็น
ก็สิบ่หักว่าก็จะ
คนคนนี่น่ะวะคนนี่น่ะวะ
คนปัจจุบัน
คนใหม่นี่แหละโดย
อ๋อ
คน
เด้อ
อืม
ที่คุยกัน
พี่น้องเอ้ย
คนปัจจุบัน
เขามา
อ่าแสดงว่า
คนล่าสุด
โดย
เจออันสายเปย์แล้วเนาะ
เอาดีคือเป
<laughs> บ่
บ่ฮู้
เป
ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เด้ออันนี้
ยอมรับยอมรับ
แต่ว่าคนที่ช
อืม
ถือว่า
คนที่หนึ่งก็เคยผากดูเงินผากมาโดยตรงหาน้องอะไรประมาณ
ถือถือว่าเราก็ มักฮักก็ดีเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็หมดประมาณ เจ็ดหยังไง เจ็ดหมื่นนั่นแหละ
อ๋อคน
คนก่อน
อืม
แรกเนาะ
คนแรกเลยแล้วอ่ะแต่ก็เจ็ดหมื่นก็น้องก็มีชื่อเขาตลอดนะแบบว่าชื่อเขาทุกตาเดือนแบบว่าชื่อสอบหนึ่งนี่มันมันบ่ได้กุ้มฮอดเดือน
อ๋อโดยโดย อืม อ๋อ โดยโดยอ่าชื่อ
อ่า
เดือนหนึ่งตกเลยสองสอบในเดือนหนึ่งนะเป็นข้าวสารค่ะ
ข้าวกินตลอดเนาะ
อืม
อืม
กลัวเลยคนมาคนหลายเด้คนจนเจ็ดคนแปดคนทั้งหลายทั้งหมดเด็กน้อยเนาะ
อืม แต่ว่าแต่ละคนเขามาหานี่แบบว่าเฮาก็บ่ได้ตัวได้หยังบอกเปิดเผยคักแน่อ่าแต่ว่าเพิ่นเป็นเต็มใจให้เฮาเองเนาะ
ว่า โดย โดยบ่ได้ตัว เพิ่นเต็มใจให้ก็เพิ่นให้เพิ่นเต็มใจ
อ๋อ
ซอยก็ซอยเนาะน้องก็เว้าแบบที่เขาว่าวันนั้นซุมอ้ายเต็มใจซอยก็ซอยนะน้องเว้าไปแบบซี้ใส่เขาอะ
โดยโดยโดย
อืม
อ๋อโดยโดย
อืม
บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มบ่บ่ได้เว้าคือคนอื่นเว้าว่าหลอกเอาเงินคำไปทิ้งเขาไปบ่แม่นจังซั่น
อื ม
อืม
บ่แม่นคือความจริง
แบบว่าเฮาเว้าแบบ
อืม
น้องบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเขาเพราะว่า
ปลอดโปร่ง
โดย
ปลอดโปร่งแบบจ้าแจ้งอยู่เนาะ
เขาจริงใจ ฮักแพงเขาเขาผากให้น้องก็เอาอะนะ
โดย
อืม
ดีได้เฮาเว้าแบบปลอดโปร่งแบบมันจ้าแจ้งแบบมันสิบ่ได้
อืม
นี่ว่าคือแบบว่าเอื้อยนั่นมาเมื่อวานนี่แล้วเขามาสัมภาษณ์น้องสองคนนี่บ่ฮู้ว่าเอื้อยหยังน้องก็จื้อบ่ได้
คิดหยังในหลัง บ่
บ่
น้อง คนที่ตุ้ยดอกว่าตุ้ย
ชาวตาบ่
แม่นแล้วว่ะชาวตาแล้วว่ะ บ่ฮู้ว่าคนบ้านบ้าน
อ๋อ
แม่นบ่
โคกอะไรประมาณนี้เพิ่นว่าบ้านโคกเขามาเปิดก็ถามเรื่อง
อืม ชาวตากับสาวบุญมาบ่
เรื่องผู้บ่าวก็ที่บอกเลิกกันแหละเขาถามว่ายันว่าว่าเจ้าหลอกเอาเงิน เมียตัวเอาเงินเพิ่นแล้วเจ้าทิ้งขึ้นไปเขาว่าบ่แม่นจังซั่นดอกเขาว่าเขาบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเพิ่นดอก
แม่น
โดย
เพิ่นพากให้น้องก็เอาเนาะมันบ่น้องสิไปตัวต้มหลอกเอาเงินเพิ่นทิ้ง
อืม สิเว้าง่ายๆก็เป็นน้ำใจของเพิ่นเนาะ
โดยวิธีว่าว่าซั่นมันก็บ่ถูกกับการเขาเขาสัมภาษณ์แม่นบ่น้องก็บ่อยากเว้าถึงเพิ่นเลยก็แม่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้เว้าถึงจบไปคือจบเพิ่นเว้าไปซี่
อ่าเพราะว่า อืม อ่าแม่น
อ๋อแม่น
เนาะเรื่อง
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เก่าอะ
อ๋อ
อ่า
เพิ่นบอกกับน้องบ่ให้เว้าเรื่องเพิ่นนึงเพิ่นเว้า
แม่น
แม่น
ซี่น้องก็สิบ่เว้านึง
โดย
อ่าเข้าใจ
โดย
อ่า
เข้าใจ
โดยอีกอย่างเขาว่ามีคนมาถามอีกก็น้องก็สิบ่เว้าหนึ่งเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เว้าเรื่องเก่าของเพิ่นเรื่องของ
แม่นแม่น
โดย
เพิ่นหนึ่ง
ก็
อืม
จบเลยคือจบเลยว่า
เข้าใจ
อ๋
ซี่นะเพิ่นบอกกับน้องว่า
โดย
ก็ต้อง
ซี่
อ
เข้าใจน้องแพงเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
ก็คืออ่าเรื่องที่มันผ่านมาก็ให้มันผ่านไป
ผ่านไปก็ขอให้มันผ่านไปไปซะว่าบ่ให้
อ่า
โดย
ทนดังนะบ่ให้เขาแบบว่าเขามีผู้อื่นเขาเขามาถามมาสัมภาษณ์น้องอีกอ่ะน้องก็สิเว้าว่ามันจบเรื่องเก่าจบเลยคือจบไปเลยเขา
แม่น อืม
เขาเอาเรื่องใหม่เขามาต่อนี่แบบว่าเขาสิ
โดยอ่า
อืม
ถามหยังก็ถามมาเลยนี่น้องรับได้
หนึ่งมาก็เฮาก็แบบเว้าจะแจ้งอยู่แล้วกับทุกคนเนาะ
โดย โดย
แม่น
อ่าเพิ่นให้เฮาด้วยความเต็มใจ
โดย
แล้วก็เฮาก็
อืม
น้องก็บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเราเอาเงินเพิ่นอันนี้เขาเข้ามาปึ๊บเขาก็ถามว่าเออ
บ่ อ่า หนึ่งมาก็อันทางน้องนี่
น้องว่าบ่แม่นมีคนถามมีคนเอ่อคอมเมนต์เข้ามาว่าเจ้าตัวเอาหลอกเอาเงินเขานะอ้ายเขาเลยทิ้งเขาไปนะหลอกเอาเงินเขาชื่อว่าเว้าจริงน้องบ่จักแน่สิตอบว่าน้องเพราะว่าน้องบ่ได้ตัวอีกอย่างอ่ะ
อืม โดย อืม
เพิ่นบอกเป็นผู้ฝ่ายบอกเลิกกับน้องก่อนแม่นบ่
แม่น อื
โดย
ม
น้องก็จักสิเว้าแบบใดน้องบ่ฮู้เลยเนาะ
โดย
อืมเข้าใจ
จ้ะ
หนึ่งมานี่เงินคำนี่เจ้าบ่ได้เคยขอเพิ่นเนาะ
ทั้ง
อ่ามีแต่เพิ่นเอาให้
บ่ก็ โดย
ด้วยความเต็มใจของเพิ่นอ่าเป็นคนบอกเลิกก็แม่นเพิ่นเป็นคนบอก
โดย มีแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เคยถามมาอยู่ว่าชื่อว่าคือว่ามื้อนี้เนาะบ่ใจนะว่ามื้อนี้มีเงินใช้อยู่บ่มีข้าวกินอยู่บ่เพิ่นเคยถามน้องก็ว่าบ่มีน้องเว้าความจริงว่าน้องก็ข้าวบ่มีเด้น้องก็บอกบ่มีเนาะ
อ๋อ โดย
อืม
ของกินของอยู่มีอยู่บ่เงินซื้อเพิ่นถามว่าจีน้องก็ว่าบ่มีแล้วเนาะ
ๆ
อ
โดย
อืมแล้ว
เพิ่นว่าถ้าว่าบ่
ืม
แล้วเพิ่น
มีก็อ้ายสิฝากให้อ้าย
น่า
ของเฮาบ่มีอะดีเนาะ
สิโอนให้เพิ่นเว้าแบบซี้เนาะแนวเฮา
เพิ่นเอ่ยให้
อ่า
บ่มีเนาะก็บอกความ
โดยโดย
แม่น
จริงเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
แม่นแม่น
แม่นเข้าใจ
เออ
มันบ่ได้ตัวอีกเรื่องนี้ค่ะเพราะ
เจ้าอยู่อ่า อ่าถ้าเฮาบ่
แม่น
ว่าน้องน้องก็บ่มีอีหลีเนาะ
มีเฮาก็ว่าบ่มีเนาะ
อืม
ถ้าเฮามีอยู่เฮาสิไปเว้าเฮ็ดหยังเนาะแม่นความเจ้าละ
โดยเขามีก็ยากบ่ให้เขาว่าจะฟาดดอกว่าเขา
อืม ก็
<laughs> โดย
มีแท้อะเออ
แม่นจะเว้าถึกจะ
อ่า
เออ
อ่าแม่นแม่น
เว้าถึกอ่าก็เฮ็ดนำอัน
อันนี้ว่าเขา
แม่นความเจ้า
นี้ก็เนาะ
ว่าว่าเขาว่าน้องมีน้องห่างน้องมีคือเขาเจ้าว่าหั่นน้องบ่ให้ มาสัมภาษณ์ซ้ำว่ะ
แม่น
แม่น
เพราะเพราะเสียปากยังได้ว่ะ
โดย อืม
แม่น
<laughs> เขาเว้าคือเขาว่าว่ารวยแหละยังหลอกเอาเงินเขาตัวเอาเงินเขาทิ้งเขาไป
อืม
อืม
อ่ะมันบ่แม่นความจริง
อืม
โดยก็หนึ่งมาก็
โดย
ให้หน้าตะกร้าเฮาก็คือหลายๆคนไปเห็นเนี่ยเนาะ
โดยแม่น
โดย
ลำหน้าก็บ่เคยลำมีน้ำมีในคือหมู่
อันนี้คือว่ารวยบ่รวยก็ ว่าว่าเขากับ เอฟ ซี หลายคนก็มาเห็นแล้วเนาะแม่นบ่
อืมโดย
ก็ซ้ำนั่นแหละที่ได้ข้าวซ้ำได้ก็ปีกายนี่ก็ได้ข้าวสิบห้าสอบสิพออยู่พอกินซ้ำ
แม่น
โดย
ซื้อกินหาเงินเลี้ยงลูกจนใหญ่ซั่นว่า
โดย อืม
ปีปีกายปีชื่นนี่ก็อันนั้นแต่เก่าให้ก็เต้นผ่านมา
นั่นเนาะพี่น้องเนาะ
สี่ห้า ปีนี่ มีไปตัดอ้อยแต่ละปี หน้าดำหน้าแดงไปตัดอ้อย
โดย <laughs>
<laughs> ก็แต่ปีกายนี่ได้ไปอยู่ปีกายนี่ก็ไปช่องช้ำเถื่อแหละ ไปหาเงินจังบ่ยังบ่มีเงินสิซื้อ
อืม โดย
อืม
ขนมให้ลูกกินและซื้อข้าวนำแบบใด
โดย
โหมเงินมื้อละแสนมื้อละแสนไปตัดเนาะ ตัดอ้อย
อืม
หลายคนก็ได้เว้าเนาะทั้งๆที่แบบบ่ฮู้ก็เนาะ
หั่น โดย แนวน้องน้องเว้าเมื่อวานนี่ว่าสัมภาษณ์ไปว่านี่ว่าอย่า
อา
เอฟ ซี หลายคนอย่าต่างบ่ฮู้ก็อย่าเว้าไปหลายบ่ว่าน้องบ่ได้หลอกเอาเงินเขา
อืม
ทั้งแต่ว่าเขาบอกเลิกกับน้องก่อนอันนี้แบบว่าที่ว่าแบบบอกน้องตัวเอาเงิน
โดย
เขาเลยทิ้งเขาไปนะหลอกเอาเงิน
อืม
โดย
ตัวนี้เงินเขาเสียหลายแต่ทิ้งเขาไปเลยว่ะมันบ่แม่นจัง
อ๋อ
อืมแม่น
ซั่น อย่างเช่นคือเอื้อยเขาเขามาถามเมื่อวานนี่มันบ่แม่นน้องว่ะ
โดย
น้องบ่ได้ตัวเอาเงินอ้ายเขาว่ะ
อืม
โดย
ย่านว่าว่า ตัวเอาเงินเขาหมดหลายแสนแล้วทิ้งเขาไปเห็นว่าบ่
อื
โดย
จริงเนาะบ่จักแนวสิตอบแล้วว่าซั่นเนาะ
ม เนาะบ่ตีเพิ่นได้พี่
โดย
จริงๆแล้วมันบ่แม่นความจริงเนาะ
น้องเอ้ยเนาะ
โดย
น้องยอมรับว่าน้องเคยได้อยู่ในเคยเคยฝากให้น้องอยู่เงินคำก็
อ่า
โดย
ที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แล้วก็ซื้อรถจักรคันหนึ่งซื้อตู้เย็นให้
อ่า
คันหนึ่งคนอันนั้น คนที่บอกเลิกนั่นแหละกับเพื่อนนั่นนี่ก็ยังบ่
อ๋อ
อืม
แล้วยังไม่เสร็จยังบ่พอสี่สิบ
อืมอืมยังอยู่บ่
โดยยังบ่แล้วก็เลยบ่ได้
อ๋อ
ยังเดือด
ขึ้นไปนอนเพราะ
อ๋อ
อ๋อคือว่าเฮือนใหม่นี่ยังบ่ได้นอน
ว่ายังบ่แล้วค่ะ โดย
อ๋อโดยโดยโดย
มันยังไม่เสร็จเลยผ้ากระตาดนี่ก็ยังบ่พอทางนี้
อ๋
อื
ยัง
อ
ม
บ่มันห้าแผ่นหกแผ่นนี่แหละค่ะ
ผ้ากระจาดนี่บ่
โดย
อ๋อพี่
โดย
ผ้านี่แหละผ้ามีเฮียนใส่
น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นบางคนเพิ่นว่าคือบ่ใส่ไม้เลยบ่น้องบ่ย้อนว่าบ่มีเงินนี่แหละ
อืม ย้อนว่าบ่มีเงินมีคำหั้น
แม่นแม่น
โดย
แหละเนาะ
เขาว่าสิใส่ไม้แอมด้วยมันมันบ่มีเงินอะไรซื้อ
ใช้งบใช้
แม่นอ่ามันใช้
ข้าวซื้อน้ำ
งบหลาย
งบหลายได้เนาะ
โดยแม่นหลายมันแพง
ซื้อข้าวซื้อน้ำอีกแน่
โดย
โดย
เนาะ
อืมเนาะพี่น้องเนาะ
บัดแบ่ง ซ้ายแบ่งขวาพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบ่งแล้ว แบ่งให้เพราะว่ามีเงินดำ พันหนึ่งที่มันบัดเขาพากแค่พันหนึ่งนี่เนาะมันก็ได้แตกแต่ละเถื่อแตกแต่
อืม
โดย
แต่กับปั้นพอ
บ่ฮู้ได้เว้าไปตัวทีบแต่บ่แม่นเนาะคือว่ามื้อนี้ก็ทางเงินสาวแพงเพิ่นก็ชี้แจงไปเนาะ
โดย
แม่น
อ่าเรื่องเงินเรื่องหยังก็ที่ว่านั่นก็เพิ่น
อ่าเรา
โดย
ทางสาวแป้งเพิ่นก็บ่ได้หลอกบ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มเนาะ
อ่า โดย
อ่าก็
อ่า
มีเรื่องใดแบบใดก็ทางสาวแพงเพิ่นก็บอกอยู่แล้ว
โดย
อ่าแต่ละช่องแต่ละชื่อก็เข้ามาถามทางน้องเพิ่นเพิ่นก็อ่าบอกตามความจริงเนาะบ่เวียง
โดย
เพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
ให้หน้าตะกร้าเพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ อ่า
ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มก็อย่าเข้าใจผิดหลายเนาะกับน้องเพิ่น
คำว่าเฮามีก็ อ่าไผสิเว้าว่าเจ้าของบ่มีเนาะสาวแพงเนาะ
โดย
อ่า
เดี๋ยวไฟจะเว้าเนาะก็ยังบ่มีได้จังว่าเว้าไป
อ่า แม
โดย่อ่า
สัมภาษณ์แต่รอบแรกอะ
นอ่า เนาะพี่น้องเอ้ย
เฮาก็เห็นเนาะว่า
โดย
รอบแรกก็ไผมาเอิ้นชาวบุญมาก่อนหมู่รอบแรกอะ
ฮะ อื มโดย
โดย
โดย
ก็สิประมาณนี้เนาะ
อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
โดย
โดยโดย
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วทั้งเฮาอ่า บ่เวียงบ่บ่อยเนาะแล้วก็สาวแพงก็สิได้
โดย
โดย
ขอตัวอ่าจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ฝากถึงอ่า เอฟ ซี หรือว่าหลายผู้หลายคนเนาะที่เข้ามาถามสัมภาษณ์ทั้งน้องเพิ่นก็
โดย
อยากให้เข้าใจทั้งน้องเพิ่นนำแน่
ให้เข้าใจตรง
อ่
โดย
กันเนาะ
าว่า
โดยโดย
อ่าเพราะว่าน้องเพิ่นก็ชี้แจงไปซ้ำนี่แหละ
แม่น
เอ่อ
ก็เว้า
โดย
โดย
เป็นเบิดทุกอย่างก็บ่ได้มีแนวปิดบัง
แม่นครับ แม่น
พี่น้องเอ้ย
โดย
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ไปซะเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนได้บัดนี้เนาะ
โดย
โดยอ่ะ
โดย
อ่าสำบายดีเด้อสาวแพงเด้อ
โดย
โดยสบายดีเนาะเบิดทุก
สบายดี
โดย
ผู้ทุกคนคือกัน
โดย
ไปมารอบนี้ก็สิเป็นข่าว บ่ดีแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยมาหาทั้งสาวแพงเพิ่นก็ได้ ก็คือมีคนเว้าทั้งน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่า หาว่า ทั้งน้องเพิ่นน่ะตัวต้มเอาเงินเอาคำว่าซะพี่น้องเอ้ยเนาะแท้จริงแล้วทั้งน้องเพิ่นก็บ่ได้ตัวดอก อ่ามีหยังก็ น้องเพิ่นก็เว้าไปตามความจริงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเพิ่นก็ถามมานั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถามมาว่าเออมีเงินมีคำใช้บ่หรือจังใดทั้งน้องเพิ่นก็บอกตามความจริงเนาะทั้งน้องเพิ่นก็บ่ได้ตัวพี่น้องเอ้ยก็เห็นใจเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเนาะก็อย่าเข้าใจผิดใดเนาะพี่น้อง อ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยค่อยคำย่ำแรงแล้วทั้งบ่ตูนก็จะได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้บ่ตูนขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ